เก็บข้าวโพด ลูกหนึ่งหันดกดก เดี๋ยว มาเบาอันนี้เหรอ
อืม
เอ้า หิว ย้ายถึงย้ายวะดกแท้ดกวะ
อ่ะคือดูมา มาลู
อีแม่คือลูกมันแฮงทุกคนบ่ได้พักบ่ได้เซาจักเทื่อ ขนาดยังเจ็บก็ยังบ่เซา คือเขาว่าแหละมีแม่ลูกมันนี่มีลูกขี้คร้าน ข้อยนี่ขี้คร้าน ฮัลโหล สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เด้อ ตอนนี้คือเราอยู่บ้านเนาะทุกคน อยู่บ้านเกิดข้อยเด้อ ยังอยู่บ้านเนาะ มาได้อาทิตย์ปลายแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายคลิปเลยเนาะ เพราะว่าเป็นไข้ เป็นไข้น้องขวัญเริ่มก่อน แล้วก็ค่อยหลังจากนั้นเป็นแม่ แล้วก็ต่อๆกันไป <laughs> น้องไผ่ เหลือแต่น้องชาย แล้วก็กลางคืนคือปัดยางเนาะ เคยไปปัดคืนหนึ่งแล้วก็เป็นไข้บ่สั่งไปไสเลย เป็นไข้ตลอดหั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ดีแล้วไปซักยาแล้วก็ดีมาแล้ว แล้วก็ก็เลยว่าสิไป เก็บข้าวโพดให้อีแม่เนาะ เก็บข้าวโพดช่วยแม่นี่ เพื่อนเฮาอยู่นี่เนาะ ข้าวโพดก็ปลูกไว้อยู่นี่ แต่ว่า ข้าวโพดอยู่เทิงหั้นมันสิล้มแล้ว ล้มแล้วก็ มันสิสิออกอันสิเกิดมาอีกนะ ก็เลยว่าไปเก็บตัวที่โล้นก่อน แล้วก็ เราจึงมาเก็บตัวที่ยังตั้งอยู่เนี่ย อันนี้ยังไหวได้โดน ก็เลยว่าบ่เก็บเทื่อเนาะ ตอนนี้คือกำลังไปเก็บตัวที่มันล้ม ล้มอยู่พื้นหั้นนะ ให้หมูกิน กับเป็ดไก่กินเนาะ ตัวนี้นะ ช่วงนี้คือฝนตกตลอดนะทุกคน มันก็เลยว่าล้มแล้วก็แบบ มันเกิดมาอีก สิ สิเป็นต้นอีกหั้นนะ คือว่าต้องได้ไปเก็บ แล้วก็มันก็ฮอดยามแล้ว ฮอดยามเก็บ มีแต่ว่า เขาเจ้าบ่มีเวลาเก็บเนาะ แล้วก็เราก็ถือ ว่าว่างมื้อนี้สิไปเก็บช่วยอีแม่ เด็กน้อยลิ้นกลางบ้าน นี่ อันนี้เรือนประชาชน <coughs> แต่ก่อนเส้นทางเส้นนี้บ่ได้ บ่ได้มีเส้นทางอยู่นี่ได้ แต่ว่าเขาเจ้า บ่เคยถามแม่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวใดจึงมีทางหั้นน่ะ หรือว่า แบ่งดินจากของเรา ให้เฮ็ดทางเลยบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้เนาะ อันนี้เป็นดินของเราเดะทุกคนบ่ปลูกหั้นสาลี ก็อันนี้ก็เป็นดินของเขาแหละ แต่ว่าเขาตกลงกันแนวใดก็บ่รู้ เดี๋ยวนี้มันมีทางย่างแล้ว ตอนแต่ก่อนข้อยอยู่น่ะบ่มีทางย่างเดะนี่นะ เป็นสวนอยู่ อืม <coughs> ยังเป็นไออยู่ เป็นหวัดเป็นไอช่วงนี้ นี่ ข้าวโพดสูงแท้สูงว่า มันก็เลยล่ม แถวนี้นะ ติดกับบ้านเลย ติด ติดกับเฮือนของชาวบ้านเลยนะ เป็นดินเฮือนเฮา ดินตอนเดียวของพ่อที่ว่าเหลือไว้ให้นะ เป็นดินติดกับเฮือนเลย เฮาว่าถ้าว่ามีคนมาอยู่เฮาจะขายออกแล้วไปซื้อบ่อนใหม่หั้นนะ เพราะว่า เฮ็ดหยังก็แบบลำบากแรง เพราะว่าอยู่ อยู่ในบ้าน อยู่ว่าอยู่ในบ้านก็ได้ เพราะว่า อยู่ลุ่มหั้นเขาเจ้าไปตั้งเฮือนใหม่หมดแล้ว ก็เลยว่ามันยุ่งยากเนาะ ปลูกอ้อยก็บ่ได้ ปลูกสาลี แล้วก็หลัง อันนี้คือตอนนี้ปลูกข้าวโพดสาลีหยังไว้แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราตัดแล้วแล้วเราปลูกเบี้ยยางใส่เนาะ สิ สิปลูกเบี้ยยางใส่แล้วก็ขุดขาย ปลูกสิเข้าประมาณเท่าใด บ่ฮอดเฮกตาร์หนึ่งนะทุกคน มีแต่เก้าพันประมาณนี้เนาะ นี่มันล่มแบบนี้หมด ก็เลยเราต้องมาเก็บ ฮะ อุซึก็야 미안이 좋아해. จ้าล่ะ ไอ้พ่อจีแม่ไม่ติโป มาแม่ นี่แม่ อันนี้คือแบบกลายเป็นหน้าที่ของแม่เลยนะ เพราะว่าเวลาไปสวนมาแม่ก็มาเก็บสาลีก่อนค่ำอ่ะ ตอนค่ำๆมาเก็บสาลีเกลือหมู ตลอดเป็นหน้ากลายเป็นหน้าที่แม่ก็เลยว่า มาช่วยเนาะ เก็บบ่ฮอดสิบนาทีก็ได้ส่ำนี้ละ พอดี ของขวัญหลับอยู่ก็เลยมา เดี๋ยวเก็บสาลีก่อน นี่แม่ <coughs> เป็นไข้เป็นหวัดทั้งครอบครัวเลย เมื่อวานไปซักยามาก็ไข้ขึ้นมาละ โอ้ยอะไรกันเนี่ยมา คือติฝุ่น สาลีงามงามทุกคนเอ้ยข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดงามแท้งามว่ะงามจนล้นหมดล่มหมด สูงแท้สูงว่ะ แถวนี้ดินดีนี่นะดินดี แถวเขตอันติดกับเฮือนเฮานี่บ่ค่อยดีปานใดอันนี้ดีแถว ดีแท้ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราสิเก็บสาลีก่อนเด้อ ตอนนี้เก็บเต็มแล้วนะคะทุกคนโอ้ย บ่ค่อยเต็มแต่ว่า <laughs> เปะบ่ไหวแล้ว ก็เลยสิเอากลับไปทอกทิมอีกก่อน แล้วค่อยมาเก็บใหม่ ส่วนสาลี งามแท้งามว่า มักเว้าสาลีตลอดเพราะว่า บ่ค่อยลึงกับข้าวโพดปานใด แล้วก็อันนี้ก็ เป็น ข้าวโพด ชนิดหนึ่งเนาะบ่แม่นชนิดเดียวกันเด้อ ตัวนี้ข้าวโพดบ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยยาวแต่ว่ามันจะมีสองสองหน่วยอยู่นำกันสามหน่วยบางอัน แต่ข้าวโพดเมื่อกี้เขาเก็บนะ มันเป็นข้าวโพดที่ข้าวโพดที่ว่า อ่าตัวหมูกินแล้วมันจะตุ้ย ตัวเนี้ยเป็นอาหารได้แต่ว่ามันบ่ค่อยตุ้ย เตี้ยกว่า เตี้ยกว่าข้าวโพดเมื่อกี้ ก็มาชดถังเอาคนเนาะ อืม โอ้ งามแฮง สวนข้าวโพด นี่
他说把从前面看见了。
อ่าจิมบิจา นี่ ออกมาอยู่นี่ เพื่อนเฮา ตัวหมูคือแบบว่าเฮาบ่ได้ต้มอาหารได้มีแต่เอาข้าวโพดทอกใส่แล้วก็ให้มันกิน กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอน หมูพันธุ์ใหญ่ๆมื้อนี้น้ำบ่มากเลยว่าบ่ได้ล้างให้มัน อิหยังก็กินหมด ตุ้ยแท้ตุ้ยวะ หืม เหม็น <laughs> พอควันน่าจะตื่นแล้วได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียงให้ให้กังงูที่มดจะดวงมา ไก่งวงออก พอควันให้อยู่ <coughs> เฮ้ยสุดท้ายแล้วเมา อยู่หลังบ้านเฮาเด้อ โอ้ย พอควัน ให้เห็นยัง <laughs> บ่ต้องให้แม่ นี่อันนี้คือถั่วดินถั่วสลิง อ้ย ตากไว้ ให้มันตากไว้ให้มันแห้ง นี่ยังตื่นแล้วก็ให้ ควันขี้ให้ เก็บสาลีสองสามรอบแล้ว ได้เวลากินข้าวสวยแล้วเนาะทุกคนก็เลยว่าสิเก็บผักตามเพื่อนนี่แหละ แล้วก็เอาไปแกงกิน นี่เฮ้ยมึงอ่ะเด้อตัวก็กายอ่ะนี่ผักตำลึงของชอบเลย ก็มีประโยชน์ด้วย แซ่บสุดๆเลย เดี๋ยวเราสิแกงใส่ผักนาวกินเนาะทุกคน แซ่บคั่วกินก็แซ่บตัวนี้นะจังใดก็แซ่บเพราะว่ามันแซ่บหั้นนะ <laughs> คนมันมักเนาะ ถ้าว่าคนมันบ่มักมันก็บ่แซ่บ แต่ว่าคือเรามัก มักกิน เก็บมื้อนี้มื้อมื้อสองมื้อก็ออกใหม่แบบนี้คือเก่าตลอดเนาะ เก็บกินได้ตลอดปี ปลูกแต่ปีก่อน ปีก่อนก็กินทุกปี ปีนี้ก็กินทุกปี ได้กินหลาย ปลูกไว้รอบรอบบ้าน คืออยู่เรือนเรานี่มันดีหลายเพราะว่ามีดินที่ว่าอันใกล้ใกล้หั้นนะ มีสวนอยู่ใกล้เรือนแล้วก็เราอยากปลูกหยังคือปลูกได้ คืออยู่บ่อน อยู่บ่อนนั้นเมืองเมืองน่ะ บ่อนเราตั้งเรือนน่ะ มีแต่ดินตั้งเรือนก็เลยว่าปลูกหยังบ่ได้ มีแต่ว่าปลูกมะเพ็ดผักหอมกินทั่วอยู่หั้นน่ะ ดินก็บ่ดีอีก ดินแดงแล้วก็แบบมันบ่งามน่ะ ปลูกก็บ่งาม ก็เลยว่าบ่ได้กินอิหยังนอกจากผักหอม แล้วก็ปลูกอิหยังก็บ่ขึ้น บ่ค่อยได้ขึ้น ก็เลยว่าแล้วก็บ่มีสถานที่ให้ปลูกอีก มีแต่ตั้งเรือนแล้วก็ไว้ อันอยู่นอกหั้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็บ่มีบ่อนอยู่แล้ว ก็เลยว่าปลูกอิหยังก็บ่ได้ คือแม่นี่ปลูกอะหมากไม้ ปลูกอันหมากพุก หมากเกี้ยง หมากขามอิหยัง ปลูกอ้อมบ้านหมดแล้วเดะนี่ หมากสีดาหรือว่าอิหยังหลายหลายอย่าง ปลูกไว้หมดแล้ว อีกสี่ห้าปีก็กินได้สำบาย บ่ซื้อตลาดก็ได้ บ่ออกตลาดก็ได้ เป็ดไก่เราก็เลี้ยงเอง หมูก็เลี้ยงเองแล้วว่ะ นี่นะทุกคน เก็บกินตามนี้ เนี่ยบูนะที่就喝不那面咋面啦？那บูที่就喝不嘞，那做咋的？นี่แซ่บหลังจากกินข้าวแล้วเราก็มาเก็บต่ออีกเนาะ แลงแล้วได้แต่ว่าอยู่ใกล้เรือนแล้วก็เก็บได้ตามสบายเลย นี่หลังเรือนเรา อันนี้ยังบ่เก็บเทื่อยังเขียวอยู่ เก็บกินได้แล้ว แต่ว่าเรายังบ่เก็บเทื่อเนาะ นี่หลังบ้านของแม่ก็จะปลูกอันหัวขา อีแม่ปลูกอัน มักสีดาหรือว่ามักอิหยัง อ้อมบ้านไว้หลายหลายเด้อ นี่ หลังเรือนไรนี่ มันสำปะหลัง อันนี้ก็ต้มจ้ำแจ่วกินแซ่บ มีแต่แนวกิน แล้วก็มะละกอ มะละกอเริ่มเป็นกินแล้ว เป็นหมากหน่วยใหญ่แล้วได้ นี่ อุ้ย ตัวแมงอิหยังฮึ เดี๋ยวให้สิไปเก็บอยู่เทิงพู้น อยู่เขตนี้บ่ค่อยงามปานใดสาลีน่ะ เพราะว่าเขตนี้คือดินบ่ค่อยงาม เขตติดกับเรือนหั้นน่ะ ดินบ่ค่อยงาม แต่ว่าอยู่เทิงอันติดกับเรือนเขาหั้นน่ะ งามงามเลย ดินน่ะ อยู่เทิง <coughs> ว้าว แถวนี้งาม ดินงาม เราจะเก็บ ลอกเก็บแต่ตัวที่มันล้มแล้วนะ เพราะว่ามันสิเปื่อยหมดแล้ว สิเป็นต้นอีกครั้งแล้ว สาลีสิ ตอนนี้คือให้เปลี่ยนมือกล้องเนาะ ให้แม่จับเบิ่ง ให้ลองจับ ได้ยินบอกขับลำอาข่าได้แล้วนะ เขาเจ้าเฮ็ดฮีตของ ใกล้เรือนแล้วก็อิหยังก็ได้ยินหมด เก็บข้าวโพด ลูกหนึ่งหั้นดกดก ก็จะยิน
Em mới lắp vô.
มาเจ้าเลือดเถื่อเลย มาบอกวันนี้เรา
Ừ.
อ๋อ นี่อู้ ย้ายถึงย้ายมาดูใครดูป่ะ
<laughs> ก็แบบไปเลี้ยวมา นั่นแหละจืออยู่โมลา <laughs> อืม นี่ใหญ่ๆแบบนี้หมดเลย แต่ว่าเสียดายต้นนึงหั่นน่ะมีแต่ หมากอันเดียว อาชื่อ
เราก็เถื่อน โมกุยะ ก็คือภาษา
哎，你ดูดูอ่ะมือ
ส่วนอากู ส่วนนั้น
โอเคงงหมดเลย
อ่ะคือดูมา มาลู
อีแม่คือลูกหมันแฮงทุกคนบ่ได้พักบ่ได้เซาจักเทื่อขนาดยังเจ็บก็ยังบ่เซาคือเขาว่าแหละมีแม่ดูมันนี่มีลูกขี้คร้านข้อยนี่ขี้คร้านถ้าว่าเทียบใส่แม่นี่ สิบเปอร์เซ็นต์ของแม่ก็บ่ได้นี่แม่นี่ดูมันแฮงไปสวนมาแล้วก็ถ้าว่าบ่ค่ำนี่มามาเก็บสาลีหรือว่ามาเฮ็ดอ้อมแอ้มนี่นะเฮ็ดเวียกอิหยังของเราก็บ่จักเฮ็ดหมดมื้อจนค่ำแล้วก็จึงมากินข้าวแล้วก็เข้านอนเลยบ่มีการแบบว่าพักผ่อนอยู่ล้าๆบ่มีจักเทื่ออยู่ล้าๆบ่เป็นตอนนี้เนาะทุกคนเราก็เก็บใกล้สิเต็มแล้วเก็บไปเก็บไปแล้วก็ไปทอกไว้อยู่เรือนแล้วก็มาเก็บใหม่
เออ
อันนี้มาสองรอบแล้วแม่ก็มาสองรอบ
เออ
โอ้ยอ่ะป้าท้าเนี่ยอะไรล่ะ
那把糖就嘛。
ที่นั่งเนี่ย
我听。
อืมใกล้บ้านเราก็เขาจะเอามาไถซักไซอยู่นี่มักบ่มักที่สุดแม่นอันนี้แหละขี้เหยื่อก็มาทิ่มใส่นี่ เต็มแล้วนะทุกคน เก็บประมาณสิบปลายนาทีก็เต็ม กระตา นี่เต็มเลย ใหญ่อยู่ได้ เต็มเลย อย่า สิแผ่บ่เนาะ ตียุงหลายหลาย ไป อย่า อย่า อุ้ยล้นหมด เต็มโพด จะล้น โอ้ แต่ว่าเสียดายต้นหนึ่งหันมีแต่ ตัวเดียวนี่ ต้นยาวๆใหญ่ๆไปนี่แต่ว่ามีแต่อันเดียว ส่วนน้อยสุดมีสองอันนะ นี่มันใหญ่แบบนี้เลย ข้าวโพดกับหมู นี่อันนี้คือตอนในเก็บหมดแล้วก็ถ้าว่าให้หมูหมากินบ่หมดนี่เราจะไปขายให้ คนในเมืองเจ้าเนาะ ไอ้ยะ
还有个是做个的，我知道。
ล่ะ อ่ะส่งมาเดี๋ยว
ป้าทุกคนเอ้ยเบิ่งแม่ดกไทยดกว่า ต้นหนึ่งน่ะมีแต่อันนี้อันเดียว <laughs> จะเป็นพันธุ์ใดก็บ่จัก นี่ เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังก็บ่จักนี่ มีแต่อันเดียว ต้นหนึ่งแต่ว่ามัน ดกไทยดกว่าใดใหญ่ๆ ข้าวโพด <laughs> ของแม่ก็เต็ม อืม